โอ๊ย
เฮ้ย
เดินยังไงของแกเนี่ยไม่มีตาไง
ต้องขอโทษด้วยครับพอดีผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เห็นหน้าแล้วก็หงุดหงิดว่ะ
โทษนะครับ พอดีกระเป๋าตังค์คุณตกอะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
อ้าวเฮ้ยเงินกูอะ เอาเงินกูคืนมา
ปากเจ๋วดีนัก เป็นไงล่ะทีนี้ <laughs> จะไปไหนล่ะครับคุณสวย ให้ผมไปส่งไหมครับ
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงว่าฉันกำลังมองหาวินอยู่อะ
โอ้แค่ผมมองเข้าไปในแววตาของคุณเนี่ยผมก็รู้ได้ทันทีแล้วว่าคุณกำลังมองหาวินอยู่ครับ
อืมคุณเก่งมากเลย ว่าแต่ถ้าฉันจะไปขนส่งอะคุณคิดเท่าไหร่หรอ
คิดเรทตามมิเตอร์ครับ
อืมก็ดีนะเพราะว่าขนส่งมันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่
ครับงั้นคุณคนสวยขึ้นมาได้เลยครับ
ค่ะ
ก่อนแน่นๆนั่นหน่อยนะน้องนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน
มีอะไรครับคุณลูกค้า
นี่มึงขับอ้อมปะเนี่ยทำไมยังไม่ถึงขนส่งสักทีอะ
อ้าวคุณลูกค้าอย่าพูดจามั่วซั่วไปเรื่อยแบบนี้สิครับผมไม่ได้ขับอ้อมนะครับ
อย่ามาแก้ตัวหน่อยเลยนี่มันไม่ใช่ทางไปขนส่งซะหน่อย
อ้าว <laughs> คุณลูกค้าเป็นคนแถวนี้เหรอครับ
เมื่อกี้อะใช่แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละเพราะมึงพากูขับอ้อมออกนอกพื้นที่แล้วเนี่ยแล้ว นี่มันที่ไหนเนี่ย นี่ไอ้จมูกโตมึงยอมรับมาเลยนะว่ามึงพากูอ้อมอะถ้ามึงไม่ยอมรับนะกูจะพาพวกมาลุมมึงแน่
โอ้ยกลัวจังเลยโอ้กลัวมากเลยครับโอ้อย่ามัวแต่พูดเรื่องอะไรที่มันไร้สาระไม่เกิดประโยชน์หน่อยเลยครับถ้าเกิดคุณพาพวกมาผมก็คงไม่อยู่ดั้งอยู่ตรงนี้หรอกผมคงไปไหนต่อไหนแล้วจริงไหมล่ะ <laughs> เออ
ใช่
งั้นเอางี้แล้วกันครับ ตอนนี้มิเตอร์มันขึ้นมา100 บาทครับงั้นผมลดให้คุณเหลือ40 บาทแล้วกันโทษฐานที่ผมขับอ้อมอ่ะไหนๆก็เป็นคนแถวนี้แล้ว
จริงนะ
จริงสิ
เฮ้ย
แน่นะแน่สิ
คอยยังชั่ว <laughs> อันนี้40 บาทค่ะ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวสลับมิเตอร์ก่อน
อ๋อโอเคได้
โอเคเท่าไหร่นะ
40ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ เอาเฮ้ เดี๋ยวก่อนกูยังไม่ได้ขึ้นเลย เอาไงดีวะเนี่ยกลางป่ากลางเขาซะด้วย เฮ้ยรอก่อนจมูกโต